และก็หาดใหญ่ก็ต้องฟื้นฟูกันอย่างต่อเนื่องอยู่เลยนะคะ ยังไม่ลบมาแบบ 100% ซึ่งจังหวัดสงขลาเองค่ะ ก็ได้ติดตามการฟื้นฟูหาดใหญ่หลังอุทกภัย เตรียมพร้อมรับมือฝนระลอกใหม่ในช่วงปลายปีนี้นะคะ พร้อมกับกำชับเรื่องของการพร่องน้ำคลองสายหลักสายรอง เพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมซ้ำค่ะ นายรัฐศาสตร์ ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะทำงานเพื่อการช่วยเหลือคณะกรรมการของหน่วยงาน ที่ได้มอบแบ่งพื้นที่ในการฟื้นฟูเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ เพื่อเร่งดำเนินการฟื้นฟูหลังสถานการณ์อุทกภัย โดยในที่ประชุมค่ะ ก็ได้รับการรายงานเรื่องของการคาดการณ์สภาพอากาศช่วงปลายเดือนธันวาคมค่ะว่า พบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้าปะทะกับมวลอากาศเย็น ส่งผลให้พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยเริ่มมีฝนตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 24 ธันวาคม 2568 โดยเฉพาะ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็บางพื้นที่ของจังหวัดสงขลา จากนั้นค่ะ ปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นในวันที่ 25 ธันวาคม และก็อาจจะเกิดฝนตกหนักในหลายอำเภอ ได้แก่ เทพา จะนะ สะบ้าย้อย นาทวี นาหม่อม คลองหอยโข่ง รวมไปถึงอำเภอหาดใหญ่ด้วย ส่วนวันที่ 26 ธันวาคม 2568 นะคะ สถานการณ์ฝนก็จะอยู่ในช่วงหนักถึงหนักมาก โดยกลุ่มฝนจะปกคลุมเป็นวงกว้างในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา พัทลุง แล้วก็นครศรีธรรมราช ขณะที่พื้นที่ตอนบนของจังหวัดสงขลา เช่น อำเภอระโนด สทิงพระ กระแสสินธุ์ แล้วก็รัตภูมิ จะมีแนวโน้มได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ พันพรือก็ตามนะคะ คาดว่ากลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยในวันที่ 27 ถึง 28 ธันวาคม ปริมาณฝนจะเริ่มลดลง และก็ในช่วงวันที่ 29 ธันวาคม 68 ถึง 5 มกราคม 69 สภาพอากาศก็จะเริ่มคลี่คลายค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ยังได้หารือถึงปัญหาขยะครัวเรือนตกค้างจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่โซน 3 แล้วก็โซน 4 ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลนครหาดใหญ่ เนื่องจากหลังน้ำลดมีปริมาณขยะเพิ่มขึ้นเกินกว่าศักยภาพการจัดเก็บ ประกอบกับข้อจำกัดด้านเครื่องจักรของบริษัทคู่สัญญา ส่งผลให้มีขยะสะสมตามซอย แล้วก็บริเวณหน้าบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ที่ประชุมเนี่ยมีมติให้เทศบาลนครหาดใหญ่ปรับแผนการทำงาน โดยเพิ่มรอบการจัดเก็บขยะในช่วงกลางวันควบคู่กับรอบกลางคืน พร้อมกับพิจารณาจ้างผู้ประกอบการเอกชนเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเข้าจัดการขยะในซอยย่อยที่รถขนาดใหญ่เข้าไม่ถึง โดยตั้งเป้าบริหารจัดการขยะให้ลบสู่ปริมาณปกติประมาณ 250 ตันต่อวัน แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งก็จะจัดในวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะคะ เพื่อจะเร่งจัดเก็บขยะในพื้นที่รอบนอก แล้วก็ฟื้นฟูสุขอนามัยของพี่น้องประชาชนค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ กรมชลประทานได้รายงานการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ พร้อมดำเนินการระบายน้ำแล้วก็พร่องน้ำในคลองสายหลัก แล้วก็คลองสายรองอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นคลองสำโรง ซึ่งปัจจุบันมีระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งเนี่ยประมาณ 1-2 เมตร แล้วก็คลองพลเอกอาทิตย์ ที่มีการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ไว้แล้ว โดยประเมินว่าระบบระบายน้ำยังสามารถรองรับปริมาณน้ำในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 ธันวาคมได้ ทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมกับเร่งดำเนินการพร่องน้ำล่วงหน้านะคะ โดยเฉพาะในคลอง ร.1 แล้วก็คลองอู่ตะเภา เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับน้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่สำคัญของจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ